พามาชมฝั่งจอมพระครับคลิปนี้ครับ นี่ เปิดตัวด้วยเพื่อครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ปรามซิ่งครับ ตามด้วยเสียเกียรติครับ นี่ครับ ตามด้วยเสียเกียรติ นี่จะเป็นรถทรายครับ ว้าวว้าว ว้าว โหดจัดโหดจัด นี่ครับไม่ต้องต่อ รถโซนจอมพระ จอมพระจอมพระ รอชื่อเสียไม่ได้ครับ มีแต่เด็ดๆเลยครับ เสียยอดเสียยอด เบิ้ลตัดหน่อย เสียยอดเสียยอด รถฝั่งจอมพระครับที่แมบรอครับ แอบรอแอบรอ ตอนนี้ก็รถไฟกำลังเทอยู่ตอนนี้ครับ ตั้งขบวนรอเทครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ฟูโซ่หัวปลาดุกครับ หล่อๆครับนี่ พามาชมรถเลิฟต่อครับ พี่เลิฟเกือบหล่อ นี่ครับ สวยจัดสวยจัดคันนี้ กำลังเข้าไปเททรายครับคันนี้ครับ นี่ พี่เลิฟเกือบหล่อ ตัวนี้ก็เป็น ขบวนทรายเข้ามาเทแล้ว หล่อๆเลยครับไม่แต่รถหล่อๆครับ โอ้หูแทบแตก นี่ครับ เด็ดๆทั้งนั้นครับวันนี้ครับ มีแมคโครเคลิงอยู่หน้างานนะครับคันนี้ครับ นี่คันนี้รอจัด
บ้านเฒ่าแก่นุ่มนี่เดี๋ยวว่าพ่อจอดแม่แยกนี่นะ
โอ้โหลื่นลื่น โอ้ กระเดาทรายครับโอ้โหดจัด พี่เลิฟเกือบหล่อ ลื่นครับ โอ้ หอนๆนะครับ โอ้ โหดจัดโหดจัด โอ้ หอนหอนเลยครับ ท่อหอนจัด ทีเด็ดทีเด็ดจอมพระครับ เดี๋ยวเราชมคันต่อไปครับ มาแล้วครับคันต่อไป เป็นเดก้าครับคันนี้ครับ สีเหลือบสีเหลือบ ตอนนี้รถเข้ามาในวัดเยอะแล้วครับ นี่สวยๆครับนี่ครับ รอจัดรอจัดกัน โทรศัพท์ร้อนนะครับตอนนี้ครับ แดดแรงครับตอนนี้ครับ นี่มาแล้วครับ ฝั่งจอมพระหนึ่งคันครับ เสียเกียรติเสียเกียรติฝั่งจอมพระ นี่ครับเสียเกียรติครับ กำลังเข้ามาเทครับ นี่รอครับ สวยจัดสวยจัด มีคันหล่อๆครับวันนี้ครับ ฝั่งจอมพระ
โบกมาโบกมาใต้โบกมา เอาใต้เข้ามา
ฝั่งจอมพระก็หล่อไม่ได้ ฝั่งรัตนะเหมือนกันครับ นี่ เป็นสมองครับครับ วัว ทอลั่นครับเมื่อนี้ครับทอลั่นครับ รอชมครับต่อไป มาแล้วครับการต่อไป ทอลั่นทอลั่นกัน ไม่ต้องพูดครับสติ๊กเกอร์หน้ารถ โอ้ตันครับคันนี้ คันนี้ก็ท่อลั่นกันครับ มีทั้งลั่นทั้งเปรตครับวันนี้ครับ ใจใส่ชอบลั่นหน่อย โอ้ บนเลนเต็มแล้วคันนี้ ท่อหมดจัด รอชมกันไปครับ มาชมเต่าม่วงครับฝั่งจอมพระ เต่าม่วง ฝั่งจอมพระครับคันนี้ครับ สังกัดอยู่ที่แมปหลอครับ ไอเต่าม่วง นี่ทีเด็ดครับ สวยๆครับ รอรอจัดนี้ เสียงครับคันนี้ครับ ฝั่งจอมพระเหมือนกัน ฝั่งจอมพระก็มาเยอะเหมือนกันครับวันนี้ครับ มาเกือบยี่สิบคันครับ นี่เสียฟ้ามาแล้วเสียฟ้า ถึงที่ฝั่งจอมพระแล้วครับ ทีเด็ดเสียฟ้าครับ นี่ ทีเด็ดจอมพระแล้วครับคันนี้ครับ รอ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  หอนหน่อยหอนหน่อย โอ้ โหดจัดโหดจัด สวยๆหล่อๆครับวันนี้ครับรถครับ ครับรถฝั่งจอมพระครับ กำลังถึงครับ ทีเด็ดเสียยอด มาชมทีเด็ดเสียยอดครับ นี่สังกัดแอบหล่อครับคันนี้